สวัสดีค่ะ พี่น้อง มื้อนี้น้องกลอยนี่กับมาดามนี่สิพามาส้มโรงงานวันเอ็มคอนกรีตเด้อค่ะ ว่าเพิ่นนี่ผลิตสินค้าอีหยังแน่เด้อค่ะตัวนี้เลยนี่จะเป็นขอบคันหินหรือว่าขอบฟุตบาทเด้อค่ะ โอ้ยก็ไปไวโพดดอกละอันนี้ก็จะเป็นแผ่นพื้นสำเร็จรูปค่ะ เอาไว้ปูพื้นบ้าน เอาไว้เฮ็ดกำแพงกันดินก็ได้เด้อค่ะ ใส่คู่กับเสาเข็มไอค่ะพี่น้องอู้ยแผ่นเพิ่นงามเนาะค่ะซื้อเอียดเดียดอยู่พุ่นน่ะเปิดตัวนี้ก็จะเป็นเสาเข็มไอเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาไว้เฮ็ดเป็นพวกฐานรากก็ได้ค่ะพี่น้องหรือว่าจะเฮ็ดเป็นกำแพงกันดินก็ได้ค่ะ แผ่นรั้วเพิ่นก็เรียบเรียบเด้อค่ะ ผู้ใดอยากได้รั้วบ้านงามๆนี่ แนะนำมาวันเอ็มเลยค่ะพุ่นน่ะ สต็อกเพิ่นอะหยะอยู่ว่ามันเซลเพิ่นมาขายของค่ะบ่มีเห็นบ่เห็นค่ะพี่น้อง อันนี้เพิ่นสต็อกไว้สำหรับลูกค้าเลยเด้อค่ะ ผู้ใดใส่หลายนี่มาเลยรับรองมีของพร้อมส่งเลยค่ะ ข้างหน้าเพิ่นนี่จะเป็นรั้วคาวบอยเด้อค่ะพี่น้องปูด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 บักลายหนึ่งกองอะหยะคือกันค่ะ มีให้เลือกตั้งแต่สองคานไปจนฮอดสี่คานเลยค่ะพี่น้อง คาวบอยนี่เป็นแบบลบเหลี่ยมเด้ทาสีเข้าไปนี่อุ้ยงามโพดโพโยดัก อุ้ยไปตัดออกเด้อค่ะ โอ้ยตัวนี้เป็นเสาเข็มสี่เหลี่ยมตันค่ะพี่น้อง โอ้ยผู้ไหนยาวอาดลาดแน่นี่เสาไฟฟ้าเด้อค่ะพี่น้อง ปาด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 เสาลวดลวดหนามเพิ่นสต็อกแน่นๆเลยค่ะ ผู้ใดอยากล้อมรั้วลวดหนามแวะมาวันเอ็มคอนกรีตเลยค่ะ มีสินค้าให้เลือกหลากหลาย สาวก้อยกับมาดามรอราอยู่หน้าร้านนั่งหน้าบูดอูอยู่อยู่เอ้ยบ่แม่นค่ะพี่น้อง นั่งยิ้มเปื่อยเปื่อยตาลูกค้าอยู่ค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้อง